You can rest your mind assured that I'll be loving you always. As no
สนับสนุนโดยสาหร่ายฮาวายอิสนใจสั่งซื้อสาหร่ายสไปรูริน่าในราคากระปุกละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่พิเศษโทรสั่งซื้อตอนนี้ สอง กระปุก แถมฟรีให้อีก หนึ่ง กระปุก ในราคาโปรโมชั่น สองพันสี่ร้อย บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สาม ถึง สามห้า เพื่อสุขภาพที่ดีและสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์
โอ้โห
ฟิตมากครับ
ฟิตมากฟิตมาก
ฟิตมากครับคุณผู้ชมฮะ
แหมอยากให้กล้องขยายด้วย
โอ้เดี๋ยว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 ขออภัยฮะ ขออภัยครับ คือผมต้องทำอย่างนี้จริงๆ คุณผู้ชม เพราะวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับ โอ้โห หุ่นเนี่ย fit and firm
<laughs> มาก
ฟิตมาก firm มาก หน้าตาดีมาก เหมาะกับคำพูดที่ว่าเป็นพระเอกมาตลอด วันนี้เนี่ยเขาทั้งสองคนนี่มาใส่ใจในเรื่องสุขภาพ นอกจากเรื่องของการออกกำลังกายแล้วครับ
อืม
เรื่องของอาหารนี่ก็มีส่วนสำคัญจริงๆสำหรับการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงมีกล้ามเนื้อที่ชัดเจน วันนี้เขาจะมาถอดเสื้อในรายการโชว์คุณผู้ชมด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจจริงๆครับ งั้นพบกับเขาเลยดีกว่านะครับ ขอต้อนรับนะครับคุณเจจินไตแล้วก็น้องเต้นันทศัยครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ับ สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ไหนอะ
ครับ
ครับ
ไหนอะ
โอ้โห
สวัสดีคร
ไหนอะ
อ่ะอ่ะอ่ะโชว์
ับ
ไหนอะ
เฮ้ย
โชว์
อือ
โอ้ย
โอ้โห
ต้องดิฟครับ
อืม
ทำ
พี่
ต้องดิฟ
ทำบิดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
วาม
ได้ครับ
พี่วามเร็ว พี่วาม
เอาไหมครับพี่
คือคือลำพังแค่แค่ผมตรงๆนี้ผมยังแย่แล้ว
แค่ตรงๆก็ยากแล้วใช่ไหม
อันนี้ถ้าบิด
พอได้ครับผม
โอ้โห
sample นะฮะคุณผู้ชม sample จริงๆ
ครับ ครับผม
ทั้งสองคนเนี่ยใส่ใจดูแลสุขภาพ แต่ก่อนก่อนไป
อืม
เจมีผลงานที่เพิ่งจบไป
ค่ะอัปเดต
อ๋อละครฮะ
เพลงรักผาปืนแตกใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็ได้จาก
เป็นปืนเป็นเพลงหรือว่าเป็นแตก
เอ้ยไม่ใช่พี่
เป็นเป็นไม่ฮะละครเป็นแนว musical ครับ แอคชั่นแล้วก็
อ๋อ
comedy ด้วยอะไรเงี้ยแล้ว
อ๋อได้
อ๋อ
ผมก็
บูด้วยได้บูด้วยในเรื่อง
ก็ได้บู๊จากการที่เราใส่ใจร่างกายนี่แหละครับ ในเรื่องแบบว่าบู๊อย่างเดียวก็หนักแล้วนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ให้ขวานมาอีก โอ้โห ไปกันใหญ่เลยใช้ขวานอีก
ใช้ขวาน
โอ้โห
ได้ขวานอีก
ใช่ครับ แต่ก็สนุกดีครับ
แล้วเราต้องบูกับพอสใช่ไหมป่ะ
พอสนี่คือเป็นพวกเดียวกันครับ พอสนี่คือ
อ๋อพวกเดียวกัน
ของพวก
เชนพ
ใช่ไหม
เดียวกัน
นันเชิงฮะ แล้วก็มีพี่เอกรังสิโรจน์นี่คือเพลิงพญาไฟ ผมเป็นยอดดีเซล
โอ้โห
ก็คือเป็นแบบ buddy กันอะไรเงี้ย
โอ้ชื่อเท่มากนะฮะ
อืมเออยอด
โอ้แต่ละคนเลยนะ
เท่ไหม
ดีเซล
เออ
อันนี้ยอดเบนซิน ยอดเบนซินดีเซล
ยอดเบนซิน
เป็น
เบนซินนี่เขา
เต้เล่นด้วยเต้
ดีเซล
ได้เล่นด้วย
เล่นด้วย
ไม่ไม่ผมพูดเล่น
ไม่ได้เลยครับ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
อ๋อนึกว่า
คนละเรื่องครับ
เออนี่ภาคสองไง
เฮ้ยนี่เขา
ภาค
ไม่
นี่
สองไงเต้
แน่นะ
อ่าไม้ตะพดอะไรนะเขา
เบนซิน
ไม้ตะพดโลกันภาคกำลังจะเปิดกล้องภาค
อ่า นี่ก็จาก
อ๋อเหรอ
สองครับ
บอดี้ครับ
อ๋อ
ครับเป็นบู๊เหมือนกันครับ
เต้ก็ได้โชว์
แอคชั่นเหมือนกันได้
แอคชั่น
ไม้ตะพด
โชว์
นะครับ
โลกัน
หุ่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ช่องอะไรครับ
ใช่ครับ
ช่องเจ็ดครับผม
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดใช่ไหมฮะ
ใส่กางเกงในตัวเดียวใช่ไหมอันนั้นโชว์ body ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อันนั้นมันนิตยสารหรือเปล่าคะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลย
บ้า
Men's Health คนนี้เขาขึ้น Men's Health นะคะพี่ว่าม
แล้วฮะ
เนี่ยฮะปก Men's Health ครับ
ครับ
น่าเกลียด
ด้วยด้วยรูปร่างเขา
เมนเฮลบันโทอะไรไม่เชื่อหรอกไหนดูซิไหนดูซิ
เป็นนิตยสารเกี่ยวกับ
เฮ้ย
อ่ะให้ดูอ่ะนะนี่ทั้งสองคนนี้ใส่ใจ
ต้องยืนไหมคะ
นี่
โอ้
หุ่นมาก
ย
อันนี้ดูในนิตยสารก่อน หน้าปก Men's Health นี่
อ๋อเนี่ยเหรอเห็นไหม
หน้าปก Men's Health ครับ
เห็นไหม อันนี้เขารีทง retouch อะไรเหนื่อยไหมฮะ เยอะ
ไม่
ไม่
ไหมเอา
เลยครับไม่
เลย
ไม่เลย
ใช้ไม่ใช้เลยครับ
อยากจะบอกว่าเพียวมาก
ไม่เลยนะคะอืม
เพียวๆเลยครับ
เออเร็วมาก
เพียวมาก
แล้วก่อน
เอาแล้วเจไม่เอาบ้างอ่ะ
โอ้โหผมยังไม่ถึงเลยฮะผมกำลังตามมาใช่ครับ
จริงเหรอคะโอ้
ตามมาเลยเหรออ่าให้ให้
ใช่ครับ
ให้เต้ train ให้อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ให้เต้เต้เต้นิดหนึ่งเต้หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งอ๋อมีมีคนเขาบอกว่าเต้เต้มารายการแล้วขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย
ไม่เชื่อว่าตอนนี้ยังเหมือนในภาพหรือเปล่า
ดูแลตัวเองดีขนาดไหนโชว์หน่อยอ้าว
โอ้โห ท้องท้องก็ผมให้เบอร์หนึ่งแล้วตอนเนี้ย
เปิดนิดนิดเปิดนิดนิดเปิดนิดเปิดนิดนิด
คงต้องยืนดีกว่านั่งนะคะอายืนเลย
อ่ายืนยืนนะยืนนะ
แต่ไฟมันก็สว่างนะ
เดี๋ยวกล้องจับ
แต่แต่แต่เนื่องจากไฟนะครับมันอาจจะ
ขออภัยนะคุณผู้ชมฮะขออภัยนะ
ขอขออนุญาตนะครับ
เต้ต้องต้องบิดนะฮะบิดนะฮะ
ฮะอ่าขออนุญาตนะฮะ ผมขออนุญาตให้เต้โชว์
โอ้ยแค่นี้ก็แน่นมากแล้วนะคะ
โอ้โหแล้วจะ
โอ้โห
firm มาก
นี่ฮะนี่ฮะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะให้ให้คนให้คนรู้เจ
ครับ
วิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อย
ถ้าวิเคราะห์นะฮะนี่
เออ
นะฮะ
นะฮะก็มีครบเลยนะฮะนี่ฮะ
ชี้เลยนะคะ
วีก็สวยงามมากนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก้านี่ก็มีไซส์เขาเรียกว่ากระดูกปลาให้เรียกว่าอะไรนะ
ก้างปลาครับ
อ๋อก้างปลา
ก้างปล
อ่า
ก้างปล
<laughs> ก้างปลา
า
า
นะฮะครบฮะข้างบนนี่ครบอันนี้มีพิเศษหน่อยเจ็ดเม็ดนะฮะอันนี้เว้นไว้แบบ
เออเออมีเจ็ดเม็ดมีอีกก้อนหนึ่ง
ไม่อันนี้ไม่มีเพื่อมีสไตล์ครับไม่ใช่ไม่ซ้ำคนอื่นไม่ซ้ำคนอื่นไม่เหมือน
ไม่เหมือนใครครับ
อ่ะพอแล้วแหมเปิด
ใคร
ครับ
พอแล้ว
นานแล้ว
ผมครับผม
ใครไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครครับ
คุณผู้ชมครับการเล่นเอ่อไม่ว่าจะเป็น weight training หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่ลดยากที่สุดนั่นก็คือหน้าท้อง
หน้าท้อง
ถูกต้องครับผม
หน้าท้องครับ
อยากจะได้กล้ามเนื้อแขนอยากจะได้หัวไหล่อยากจะได้ขามาง่ายฮะแ
ไข มาก่อน อื
ครับ
ม
ต่กล้ามเนื้อท้องเนี่ยยากเจด้วยเหมือนกัน
ยากมาก
ใช่ครับ
ก็ออกกำลังกายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
คือจริงๆแล้วอย่างอย่างที่บอกไหมว่านอกจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยยังต้องใส่ใจเรื่องอาหารด้วย
อาหารการกิน
สุดๆครับ
ครับผม
เอออ่ะ
สุด
ฉะนั้นวันนี้นะฮะ
ครับ
เริ่มต้น
ครับ
อะไรคือแรงบันดาลใจอยากจะหุ่นดีขนาดนี้ทั้งสอง
เออ
ๆอืม
ผมบอกอะไรแล้วกันนะครับคือ
มี
ผมเนี่ยก็
มีรูปแบบ before ด้วยป่ะคะเออ
มีครับ
อ่ะมีด้วยเหรอ
มีครับมีฮะ
มีมีเดี๋ยวขอดูภาพ
มีครับ
นานเท่าไหร่ละ
มี
เอ๊
นานเท่าไหร่
กี่ปีคะ
โอ้โห โคตรหล่อรูปนี้
เออเออ
อันนี้
อันนี้
เออ
โอ้โห
กี่ปีมาแล้วคะ
ห้าเดือน
อันห้าเดือน
ห้า
ห้าเดือน
ห้าหกหกเดือนครับ
เดือนที่แล้ว
หก
ครับผม
โอ้ยจริงป่ะ
เดือนที่แล้วเหรอ
อ่าผมเล่นมาทั้งหมดหนึ่งปี
อ๋อก่อนก่อนออกกำลังกายใช่ไหมอือฮึ
ครับแต่อันนี้คือรูปที่เล่นวันแรกกับหกเดือน
อ๋อ แต่แต่ปกติในรูป
ผ่านไป
before เนี่ยค่ะ คือคุณเต้ก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เต้ก็
เตะ
เป็นคน
ตีเทนนิส
บอลอะไรอย่างนี้
เล่นฟุตบอลตีเทนนิสครับ
เตะบอลตีเทนนิสพ่อเป็น
แต่ก็ยังไม่ firm ถึงขนาดรูปปัจจุบัน
แต่ดูไม่มีลายกล้ามเนื้อครับก็ยังมีพุงนิดๆมีเจ้าเนื้อหน่อยๆนะฮะ
อืม อ่า
เออ ดูลายที่ ลายปากกาที่เขียนเป็นรูปมดอยู่นะก็
อ๋อไม่
ใช่มด
เอาไม่ใช่เหรอ
เป็นรอยอะไร
เป็นเป็นรอยสักครับผม
อ๋ออ๋อนั้น
รอยสัก
เป็นรอยสัก
รอยสักเลยนึกว่ารอยปากกา
เขา เพื่อนมาแกล้งไงตอนหลับ
เออเพื่อนมาแกล้ง
ใครมาเพนหรือเปล่า
ห้าเดือนเนี่ยทำได้ขนาดนี้
อ่าอ่าอันนี้ประมาณหกเดือนนะ
หก
ประมาณ
หก
เดือน
ฮะประมาณ
หกเดือนเหรอฮะ
เดือน
หกเดือนครับผม
โอ้โหออกมาที่คนละคนละทางเลยนะ
ครับผม
มันไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะฮะ
ใครใครเริ่มต้นก่อน
มันผิดไปเลยนะ
ผมอ่ะเล่นมา
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วไม่โชว์อะ
เดี๋ยว
ผมอ่ะผมเล่นมาจริงๆอ่ะยี่สิบปีนะฮะผมเล่นแต่
แล้วครับ
คือเล่นมาเรื่อย
อายุสิบหก ฮะตอนนี้สามสิบหกละ
อืม ครับ
ก็คือเล่นแบบผิดถูกมาตลอดโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะผมไปโฟกัสกับน้ำหนัก
ๆค่ะ
อ
ผมเล่นน้ำหืนักเยอะ
ม อ่า
อืม
เล่นเสร็จออกมากินข้าวทีสามจานกินโดยที่เราไม่ได้ควบคุม
อ่าฮะ
ผมก็รู้สึกทำไมตัวเองไม่เปลี่ยนสักที
อ๋อ มันยังไม่ดีอย่าง
อืม
มันบวมแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่สเปคที่เราต้องการ
ดังใจสักที
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อะไรเงี้ย
ค่ะ
นะนิดนึงนิดนึงมาดูภาพเจบ้างโอ้โหเจ
นี่ของคุณเจ
เจก็ไม่น้อยนะเนี่ย
เขาไม่
ดูดู
พุงอะเห
น้อย
ไอ้ก้างปลานั้นแบบว่า
รอคะ
นี่ฮะอันนี้อันนี้
ชัดมากฮะ
ชัดม
ก้างก้าง
โอ้
าก
ปลา
ก้างปลา
เป็นเป็นเส้นๆเลยอะ
ปลาบึกแม่น้ำโขงเลยนะ
ภาคภูมิใจมากครับรูปนี้
นะฮะ
โอ้โหตั้งใจมาก
โอ
ครับ
้
เนี่ยฮะ
อันนี้อันนี้
อัน
ของคุณเจ
คือคือ
นี้ผม
กี่เดือนคะ
รูปแรกเนี่ยรูปแรกนี่คือ
ผม รูปแรกเนี่ยคือวันแรกที่เราไปมีเทรนเนอร์คนเดียวกัน
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อเริ่มพร้อมกัน
คือเต้เล่นเต้เล่นนำไปประมาณเดือนหนึ่งนะแล้วเต้ก็
เดือนหนึ่ง
อืม
พาผมไปบอกว่าเฮ้ย ผมก็เข้าใจผิดอีกรู้สึกว่าเล่นเองอ่ะไม่ต้องมีเทรนเนอร์ก็ได้แต่
อ่าฮะ
เออ
สุดท้ายไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะยังไงเราก็ต้องมีโค้ชต้องมีอาจารย์
อื ม
อืม
ครับผม
ถึงจะได้ผลดีที่สุดแล้วเขาแนะนำเรื่องอาหารด้วย
ฮะ ครับครับ
แล้วบวกกับเต้วินัยเขาร้อยมากผมมาตื่นมายังกินเวย์มั่งไม่กินมั่งแต่นี่แบบตื่นมากิน
อ่าบำรุง
นี่กินทุกวัน
ทุกสองชั่วโมงบำรุงคือทุกอย่างมันคืออาหาร
นะ
ตามตารางเลย
เสริมอาหารหลักมันต้องไปด้วยกัน
ครับผม
ครับ
ครับผม
โอ้โห
อ่า คือการกินเวย์เนี่ยก็จริงๆแล้วคุณผู้ชมมันมันเป็นการเสริมเ
โปรตีนเสริม
เป็นเสริมฮะ
เสริมเป็นอาหารเสริมครับ
พราะว่า ถ้า
เป็นอาหารเสริม
อาหารเสริม
หากว่าเราไม่ใช่เป็นการแบบไปโดบให้มันขึ้นเออไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ร่างกายเราเวลาออกกำลังกายแล้วเนี่ยด้วยการใช้กล้ามเนื้ออะไรมากๆเนี่ยมันมีการมันมีการสูญเสียมันฉีกฉีกขาด
ฉีกขาด ใช่ครับ
ครับ
ไอเวย์โปรตีนหรือว่าแม้กระทั่งถ้าจะเลือกกินอาหารแทนก็ได้แต่คุณต้องกินเยอะขนาดไหน
อืม เข้าไปซ่อมแซม
ใช่
มันก็จะไปเข้าไปซ่อมแซม
ใช่ครับ ครับ
ใช่เพราะ
อืม
นะฮะ
ว่าการไปออกกำลังกายนี่คือการไป
ไปทำลายกล้ามเนื้อ
ทำร้ายร่างกายนะฮะมันไปมัน
ใช่ให้
อ่า
ไปทำให้ร่างกายเราฉีก
ฉีก
อืม
อ่าฮะ
แล้วสิ่งที่รักษานี่คืออาหารอืม
แล้ว ใช่ครับ เราทานอาหารเข้าไปโปรตีนเนี่ยจะไป
ใช่
มันจะไปเสริมตรงนั้นได้
เสริมสร้าง
ใช่
กล้ามเนื้อขึ้นมา
ใช่แต่มันก็มีกลุ่ม ผู้ออกกำลังกายแบบอย่างหนักพวกนี้ฟิตเป็นนักเพาะกายเลย
อัน
อืม
อันนั้นโอ้โหอันนั้นต้องเสริมเยอะมากใช่อันนั้นก็
นั้นอาจจะมีสารอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามา
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ
ด้วย
อยากจะใช้เหมือนกัน
ใช้อะไรบ้าง เฮ้ย
ใช่ไม่ใช่สิ
ไม่ต้องแล้ว
<laughs> ครั้ง
ไม่
ไม่ต้องแล้ว
หนึ่งในชีวิต
ต้องแล้ว
โอ้ไม่คือคือคนเราจะทำให้ใหญ่ได้แขนขนาดแบบต้นขาเราอะ
อืม
อย่างนั้นนะอันนั้นโอ้โหอันนั้น
นั่นมัน oversize มันมันมันต้องทุกอย่างต้อง
เขาเขาต้องใช้
ใช่มัน
ไปด้วยกัน
ใช่
วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย
หลายอย่างมาก
ใช่ใช่
เยอะครับ
แต่หุ่นอย่างเงี้ย สุดยอดนะฮะ
เราเล่นเพื่อสุขภาพครับเราเล่น
ใช่ผมเพื่อ
เออ
เพื่อสุ
สุขภาพกันครับ
ไม่ได้ใหญ่เกินไป
สุขภาพ
เต้สูงเท่าไหร่ครับ
คือกำลังพอดีพอดี
อ่าประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าครับประมาณ
สูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนี้เจ็ดสิบครับ
แต่ดูเพรียวมากนะ
แล้วก่อน
ครับ
เดี๋ยว
หน้านี้หนักเท่าไหร่คะ
ดูเพรียว
ก่อนหน้านี้อ่าหกสิบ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 ห้าครับ
อ๋อแต่มันหนักขึ้น
น้ำหนักขึ้น
น้ำหนัก
เนื่องจาก
น้ำ
ขึ้นแต่
น้ำหนักจากมวลกล้ามเนื้อ
หนักขึ้นแต่หุ่นไม่ขึ้น
เอวเล็กลงครับ
แต่ผอมลง
อ่าอ่า
หน้าเรียวลง
อ๋อ
อ่าฮะ
เออเออใช่หน้าเล็กลง
ทุกอย่าง
แล้วเจอะเจอะ
ผมตอนนี้ร้อยแปดสิบเอ็ดครับช่างเมื่อเช้าเจ็ดสิบเอ็ดห่างกันเลย
ครับ
<laughs> ผมต้องเพิ่มสักเจ็ดสิบห้าน้ำหนักเนี่ยแต่ผมชอบผอมๆไง
อืม อืม
ผมก็เลย
มีคนทักไหม
หึ
ว่าดูผอมลงพอ
ผอมนะ
พักเยอะฮะ
หลัง
ใช่
ดูดี
จากออกกำลัง
ครับ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กายแล้วโอ้ดูผอมลงแต่น้ำหนักขึ้นนะครับสวน
ใช่ครับเวลา
ใช่ใช่มีมีช่วง
ทางกันนะฮะ
ถูกต้องครับ
ไม่
ช่วงหนึ่งผมมาเต้ไหลไปเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ผมเคยหนักสุดเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออ
ไม่ใช่หนักเพราะความอ้วนหรือไขมัน
ครับ
มัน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 เปรียบ
มันเป็นเพราะ
เป็นกล้ามเนื้อครับ
ง่ายๆนะฮะ
กล้ามเนื้อเราหนัก
เป็นกล้ามเนื้อ
เหมือน
ขึ้นมวลกล้ามเนื้อ
เหมือนในเนี่ยเต้เหมือนลูกโป่งกับก้อนหิน
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
ลูกโป่งเนี่ยไซส์ใหญ่นะฮะแต่เบาก้อน
เบา
อืม
หินนี่คือแบบมวลกล้ามเนื้อมันเล็กแต่ว่าหนัก
หนักและแน่นมาก
แน่น
ก็เหมือนเหมือน
อืม
body เราที่มันกระชับขึ้น
ครับ
ครับ
อ๋ออย่างนั้นก็เลยดูดูแบบ
อืม
firm ขึ้นดูดูหุ่นดีเพรียว
ครับ
พี่วามหนูแนะนำเลยพี่วามไปกับเขาสองคนเลยเนี่ยพี่
มากอ่ะ อย่ามาเทียบกับพี่ครับ ปล่อยให้พี่เล่นเป็นพ่อเหมือนเดิมในเรื่องเลยนะครับนะฮะให้เขาเป็นพระเอกกันนะครับ
โถ เผื่อวันดีคืนดีอยากให้คุณผู้ชมอยากเห็นพี่วามโชว์กล้ามท้องซิกแพคบ้าง
มันไม่มันไม่ยากนะครับถ้าเข้าใจพี่ไม่ยาก
ได้ไหม
ใช่
เลย
<laughs> ผมผมพยายามจะฟิตอยู่แต่แต่ก็อย่างอย่างที่ว่านั่นแหละว่ามันต้องมีเทรนเนอร์
เฮ้ยน่าสนใจ
อืมใช่
อืม
จริงๆจริงๆในช่วงที่ผ่านมาช่วงต้นปีเนี่ยก็ฟิตเหมือนกันนะผมก็ฟิตเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เล่นเล่นคนเดียวแล้วก็ฟิตเพื่อละครเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
อืม
แล้วมันต้องเป็นเป็นเรื่องที่มันต้องถอดเสื้อมันเป็นชาวบ้านไง
อ่
ครับ
ต้องถอดทรงถอ
มันจำเป็น
า
ดเสื้อต้องโชว์
ต้องถอด
ครับ
แต่ก็ไม่ขึ้นเท่าที่ควรอ่ะ ต้องดูแลต้องมีเทรนเนอร์อย่างดีแล้วเรื่องโภชนาการก็สำคัญ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
กินยังไงเวลาเวลากินกินยังไง
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ฮะ
เริ่มเราเราเริ่มต้นกินยังไงนะเต้เริ่มต้นก็ไม่
สำคัญกว่าการเล่นอีก
เออ
เข้าใจฮะแต่พอเริ่มเข้าใจผมก็ตามเต้อีกให้เต้แนะนำเดี๋ยว
ครับ อ่าคือ
คุณคนนี้คือเป็นอาจารย์คุณเจ
เออ
โค้ช
อีกที
คือ
โค้ชเรา
เออ
ผมผมเริ่มก่อนในเรื่องของอาหาร
อีกที อ่า
ครับ
ค่ะ
คือโค้ชผมเนี่ย ต้องต้องยกเครดิตให้โค้ชผมเลยคุณบิล
ครับ
นะ
โค้ช
อ่าฮะ
ครับเขาครับผมโค้ชบิลเนี่ย
บิล ดุไหมคะ
ไม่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 
ไม่ดุนะแต่เข้มงวด
ไม่ดูครับแต่คือเขาเป็นนักกีฬาครับเขาจะ
แต่พูดแล้วเอา
อืม
เข้มงวด
ครับ
เข้มงวดมาก
เขาจะเช็คกันตลอดเลยว่า แรกๆที่ผมที่ผมเล่นเนี่ยคือผมทานอาหารทุกมื้อผมจะถ่ายรูปแล้วส่งไปให้อาจารย์ดู
เออ ทุกอย่างที่เข้าปาก
อ๋ออันนี้กินได้ไหมอะไรได้ไหมได้ไหมเช็คเลย
ใช่ครับอาจารย์ผมกินได้ไหมครับอันนี้
โอ
มื้อนี้ผม้ทานนี่ครับอาจารย์
ก่อนกินต้อง
อ่าฮะ
อย่างนั้นเลยแล้วก็อาจารย์
ต้องเช็คก่อน
สมมุติว่าเจอโอ้อยากกินมากข้าวขาหมูโอ้โห
ก็ให้ ครับ
ข้าวมันไก่
<laughs>
มันเยิ้มๆเลย
อย่างงี้ เออ
ครับ
อยากอยากกินมากครับอาจารย์ตอนนี้มันอยู่ที่ข้างหน้าแล้วมัน
อาจารย์
<laughs>
มีอยู่อย่างเดียวในโลกแล้ววันเนี้ย
บอกเททิ้ง
มันกินมันกินได้นะครับพี่
กินไม่ได้
กินได้ครับ
เออสมมตินะ
แต่เราต้องเลือกให้กินเออเลือกกิน
แต่เราต้องเลือก ใช่อย่างข้าวขาหมูเนี่ยถ้าเกิดเราจะทานจริงๆถ้าเกิด
อืม ครับ
ส่วนไหน
เออ
มันไม่มีจริงๆ
เนื้อกับ
ครับ
เราผมจะไม่ปล่อยให้ร่างกายหิว
คะน้า ใช่
อืม
ถ้าปล่อยให้ร่างกายหิวเนี่ย
มีผลเสีย
มันจะดึงกล้ามเนื้อ
ใช่
อืม
ไปใช้
ใช่ใช่
สูญเสียออกไป
อืม
ใช้สูญเสียกล้ามเนื้อ
กินดีกว่าอดครับ
ครับ
เราเลือก เอาเนื้อเนื้อ
อ่า
หนังไม่
ผัก
อ๋อ
เอานะ
แล้วก็คุมในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกาย
ใช่เอาให้เอาแค่อิ่ม
ครับ
อ่าเราอย่าอย่าอดดีกว่า
อืม
เดี๋ยวถามหน่อยแล้ว
อืม
ครับผม
แล้วแรกเราไม่ได้ทานในปริมาณที่เยอะใช่ป่ะคะ
ครับ
จากเดิมเราก็กินแบบตามใจตัวเองแล้วมันหิวมันแบบมันติดนิสัยไหมอ่ะแบบนิสัยเดิมที่เราทานมา
อ่าอาจจะเป็นช่วงแรกๆครับช่วงแรกๆสักเดือนแรกนะครับใน
ช่วงแรกๆครับ
อืม
อืม
การปรับตัวเอง
อืม
คือโค้ชผมเนี่ย ให้ตารางเลยว่า ให้ผมทานข้าวกล้องมื้อหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยกรัม
ใช่
ครับ
ต้องชั่งไหม
เนื้อสัตว์
ช่างครับ
ชั่ง
สองร้อย
แล้วแล้ว
อืมเขาต้องดูแลอย่าง
กรัม
นี่โค้ชให้อะไร
นั้นจริง
ต้องชั่ง
รู้ไหมฮะ
ๆฮะ
ให้ตาช่างผมคนละอันเอา
ไปชั่งมาเลย
อ๋อเหรอ
มาชั่งใช่
เออมันต้อง
มาชั่งข้าว
แล้วผมก็
ชั่งเลย
ชั่งเนื้อ
ใส่ถุง
พี่
แรปใส่ถุงเวฟแล้วก็เอาข้าวชั่งอ่ะร้อยกรัม
ครับ
อ่ะโอเคกินเท่า
ไก่
ไก่
นี้ไม่ให้เกินไปจากนี้
ทำไมต้องเป็นข้าวกล้องเนี่ยนะทำไมต้องเป็นข้าวกล้อง
ข้าวกล้องดีกว่าข้าวขาวคือ
อืม
อ่าข้าวกล้องจะดูดซึมช้ากว่าหนึ่งดูดซึมดูดดูดซึมช้ากว่าแล้วก็มีวิตามินเยอะกว่า
อืม ครับ
ใช่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราทานข้าวกล้องมันจะ
มันยังไม่ได้เสีย
อืม
หิว ช้ากว่า
หิวน้อย
อ๋อ
ข้าวขาวจะดูดซึมเร็วมันจะ
ใช่ครับ
ครับ
หิวเร็ว
แป๊บเดียวก็หิวแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
ฉะนั้นชั่งน้ำหนักเลยก่อนจะกินอะไร
ใช่ครับ
อืม
กินมากกว่านี้ได้ไหม
ได้
ได้ครับ
แต่ถ้ากินน้อยเนี่ยไม่ได้
แต่ถ้าแต่ถ้า ก็คือมากถ้ามากในเรื่องโปรตีนอ่ะได้นึกออก
ต้อง ครับ
ครับ
เนื้อ
อืม
ว่าได้นะ
สัตว์
ใช่ครับ
ก็คืออยู่ที่ว่าเราต้องการลีนหรือต้องการบวมถ้าบวม
ใช่
อืม
เราต้องเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเข้าไป
อื
ใช่ครับ
อืม
ม
ก็คือโค้ชจะบอกว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรเล่น
อ่าเขาจะ
ครับ
เพื่ออะไรเล่นเพื่อสุขภาพหรือเล่นเพื่อแข่งหรือเล่นเพื่ออะไร
อ่าเล่นเพื่ออะไรก่อน อ่า
เขาก็
อืม
อืม
จะจัดตารางอาหารมาให้ว่าต้องอย่างนี้นะ
อ่า
ค่ะ
ครับผม
เรื่องอาหารเดี๋ยวเรามาขยายในช่วงหน้า
ค่ะ
ครับ
แต่ขอกลับเข้ามาเรื่องของการออกกำลังกายที่ได้แบบเนี้ย
เออ
ครับ
คือหลายคนผมเชื่อว่าหลายคนวันนี้เนี่ย
ความถี่ ยังไง
นิยมนะครับฟิตเนส
ครับ
มีมากมายทีเดียวนะครับเปิดให้บริการรวมถึงบางทีมันมีกีฬาประเภทอื่นๆ
ใช่ วิ่งก็มี
ครับ
ครับ
เป็นประเภท
วิ่งจักรยาน
cardio ต่อยมวยไงเดี๋ยวนี้ต่อยมวย
ต่อยมวย
อ่า
นะต่อย
ต่อยมวยมา
ใช่ครับ
มวยเยอะมากเขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงคุณมาต่อยมวยเนี่ย
หมดแล้วฮะ
เผาผลาญได้เยอะมาก
ปกติถ้าคุณไปวิ่งเนี่ยหกร้อยกิโลแคลอรี่การเผาผลาญแต่ถ้าคุณมาต่อยมวยเนี่ยมันจะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่เ
<laughs> ครับ
อืม
ปรียบเทียบกันมันเป็นเท่าขึ้นเลยนะฮะ
แตกต่างกันมาก
อ่ะคือการออกกำลังกายแต่ละอย่างหลายคนผมเชื่อว่าอยากจะอยากจะหุ่นดีกันทั้งนั้นแหละมาออกกำลังกายอยากจะมีสุขภาพดีแต่จะทำให้ได้อย่างเงี้ยทำยังไง
อืม สองท่าน
ผมนะฮะถ้าผม
เลือกเลือกวิธีการออกกำลังกาย
อืม
ผม
อะไรคะ
วันหนึ่งเนี่ยต้องทำยังไง
แนะนำ วันหนึ่งนะผมกับเต้นี่ตารางเดียวกันเลยตื่น
ใช่ครับ
ครับ
มาก็คือเนี่ยนะฮะจะต้องวาง step สมมติเราเล่นเที่ยง
ครับ
ก็ต้องกินแล้วอย่างน้อยสองมื้อ
สองมื้อก่อน
อ่าฮะ
แปดโมงเช้าตื่นมากินเวย์ก่อน
ครับ
ค่ะ
นะฮะเวย์ก็เหมือนกินไก่ประมาณสองร้อยกรัมชิ้นหนึ่ง
อ่าฮะ
อืม
นะฮะเว้นไปสักครึ่งชั่วโมงก็ทานอาหารหลักอย่างผมนี่จะเป็นข้าวกล้องร้อยกรัม
อืม
ครับ
ไก่สองร้อยกรัมและไข่ขาวแต่ผมทำเป็นไข่คนนะฮะ
อ่าเนี่ยเขาเขาอันนี้ต้องพูดพูดเป็น
อีกห้าฟอง
รัมโบ้ไป
กรรมเพราะว่าเขามีช่างเครื่องชั่งนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาต้องกินเป็นวินัยของเขาอ่า
เป็นเป็น เป็นไข่แล้วก็อีกสองชั่วโมงก่อนไป weight ผมก็จะกินอย่างเงี้ยผมเป็นคนกินอาหารซ้ำคือกินอาหารจืดอะไรก็ได้คือผมต้องการผมรู้ว่ากินแล้วมันมีประโยชน์
อ่าฮะ
อืม
ประมาณนี้แล้วก็ไปเล่นเล่นเสร็จคราวนี้อ่าเที่ยงเล่นเราเล่น
ครับ แล้วเที่ยงเล่น เล่นกี่ชั่วโมง เล่นกี่ชั่วโมง
เล่นตอนเที่ยง
กี่ชั่วโมง
เล่นก็จริงๆแล้วประมาณสองชั่วโมง
สอง
ครับ
ในการเล่นนะครับ
ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็
ปั่นจักรยาน
cardio ในการปั่นจักรยานอีกสักสามสิบห้านาที
สามสิบห้า
อืม
ครับผม
ค่ะ
สองชั่วโมงเล่น
ครับ
สามสิบห้านาทีก็เป็นสองชั่วโมง
ครับผม
การยกต่างๆ
ครึ่ง
ครับผม
ท่า
ใช่ครับ
โดย
อ่าฮะ
ต่าง
ประมาณ
อ่าแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นคือผมตัดข้าวออกละ
ครับ
ก็ผมจะกินเวลาเรากินก็อาจจะเป็นอกไก่
ตอนเย็นจะไม่ไม่มีข้าวแล้ว
ๆเป็นมื้อบ่ายมื้อบ่ายเย็นไปเลยก็
ครับ
อ่า
ใช่มื้อมื้อบ่าย
งดข้าวแล้ว
จะหนักหน่อยจะเป็นไก่สองร้อยกรัมกับผักนึ่งอ่า
เป็นเนื้อสัตว์
ครับ
อาจจะมีค้าเป็นมันบดเลยก็ได้นิดนึง
อ่า
อืม
ครับผม
คือประมวลทั้งวันนะฮะประเมินทั้งวันว่าเรากินขาดน้อยแค่ไหน
อืม
คือจริงๆแล้วนะครับอ่าสูตรของแต่ละสูตรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ใช่
อย่ายึดติดมาก
ครับ
อืม
เอาให้เหมาะกับตัวเอง
อืม
อืม
ใช่ครับ
บางทีบอกสูตรไปบางคนเอ้ยทำไมใช้แล้วไม่เหมาะกับเรา
ทำไม่ได้ <laughs> เออ
เออเออ
ให้สังเกตตัวเอง
ฮะ
ค่ะ
ว่าอันไหนเหมาะกับตัวเองมากที่สุดค่อยๆปรับไปดูเฮ้ย
ครับ อืม
วันนี้เราทานข้าวสามร้อยกรัมเริ่มมันเริ่มบวม
ไม่ได้ละ
ก็ลดลงแต่ถ้า
ลดลง
อืม
กินปุ๊บยิ่งกินยิ่งผอมกินไปเถอะ
ใช่
แปลว่า
คนเรา
เพราะว่าเรา
คุณไม่มี
การการ
ใช้เยอะ
ผลอะไร
ใช่ครับ
เผาผลาญไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
ถูกต้องครับ
ใช่
เห็นไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
การเผาผลาญไม่เท่ากันฉะนั้นต้องสังเกตดูตัวเองด้วย
อืม
อันนี้อันนี้คือแบบที่เหมาะกับเขา
สังเกตตัวเองดีที่สุดครับ ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
เพราะว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่เปลี่ยนพี่นึกออกไหมต่อให้มีโค้ชคนเดียวกันเนี่ย
ครับ อือฮึ
เราเล่นเหมือนกันทุกอย่างแต่สุดท้ายพอแยกกันไปมันกินไม่เหมือนกันไงเชฟ
อ่าฮะ
ครับ
อืม
มันถึงไม่เหมือนกันเ
อืม
อือฮึ
พราะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ว่าใครเหมาะกับอะไรด้วย
ทีนี้เหมือนนี้คือแบบอย่างเช่นถ้าทำงานไปถ่ายละครไปออกกอง
พก
ครับ
ข้าวกองก็เราต้อง
ไปเลยครับ
ผม
นี่ผมไมโครเวฟท้ายรถ
ต้องทานของตัวเองเลย
เออ
ผมเซตไว้เลยครับ
เออ
พรุ่งนี้
ต้อง
ใช่
จะทานอะไรผมอยู่ในหัวเลยครับมื้อหนึ่ง
เซตต้องเตรียมคิดไว้เลย
อือฮึ
วางแผน
มื้อสองมื้อสามมื้อสี่ทานอะไรเตรียมไว้ในตู้เย็น
ครับ
ใช่
เอาเลือกที่เราอยากทานด้วยใช่ไหมคะ
เช้าใช่ครับแล้วก็ทำเป็นเซตไว้เลยเป็นกล่อง
กล่องกล่องไว้
ใช่
อือฮึ
Tupperware ไปเลย
แล้วก็ผมซื้อไมโครเวฟติดท้ายรถกันคนละเครื่อง
ติดหลังรถไว้เลยครับ <laughs> ใช่ครับ
ไปถึงไหนยกมาเออมันจะดึงอ่า
เออเป็นแบบยกง่ายยกลงมี
ใช่ครับ
นี่เฮ้ยผมมีเรื่องราวนะใน
มี
ไอ จี มีแบบ
ใช่
จริง
แบกบางที
ครับ
อ๋อ
น้องๆเล่น weight ด้วยกันในกองเราก็เฮ้ยเผื่อไปให้เขากินด้วย
อือฮึ
แชร์
เป็นสิบ
ไปลอง
กัน
ยี่สิบกล่อง
อ่าไปลองชิม
อื
เมื่อกี้ก็
ดู
ม
เอามาเองแต่ที่นี่มีไมโครเวฟไงก็เลย
อืม
อ่า
รอดไปไม่ต้องแบกขึ้น
เออ
สบาย
มา
เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะได้ลองชิมกัน
อ่า
อะไร อ่าจริงๆวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายพูดถึงเรื่องของอาหารที่มันสองสองเรื่องนี้มันต้องควบคู่กันไปหุ่น
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ดีๆอย่างนี้นะฮะมันต้องควบคุมนะครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
อืม
และการควบคุมของเขาเขาก็คิดเผื่อคนอื่นด้วยเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คิดเผื่ออย่างไรเห็นไหมเวลาไปกองถ่ายอย่างอย่างเจนี่ก็แบบมีเผื่อไปให้เพื่อนด้วย
มีหอบหิ้วไปฝาก
เผื่อฮะเผื่อเผื่อ
ใครเขาฟิตกันเนี่ย
คนอื่นด้วย
ใช่
แต่ถ้าคุณไม่อยากควบคุมอาหารก็อยากแนะนำเพราะว่าความอร่อยและรสชาติของอาหารที่ได้คุณค่าโภชนาการเนี่ย
อืม
เขาคิดให้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ชื่อว่า Muscle Mill Thailand
Muscle Mill Thailand
Muscle Milk
นะฮะ
Muscle Mill
Thailand
นี่คือธุรกิจที่ทั้งสองคนเนี่ยร่วมกัน
Thailand
ครับผม
ใช่ครับ
ยังไงครับเริ่มต้นมายังไงฮะ
เริ่มจากที่เรา ทำกันเองก่อนเลยดีกว่า
ครับ
คือเราเล่นฟิตเนสมาปุ๊บ
นี่ไง
Before after ผม
<laughs>
โอ้โหนี่โชว์โค้เลยนะ
before แล้วอะมีการพุงป่องด้วย
อันนี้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 เบรกให้มันเวอร์นิดนึง
เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เบรกแบบเต็มที่แล้วอันนี้ก็
เออ
ค่ะ
อ่า
อันนั้นก็คำแมวสุดชีวิต
ค่ะ เออเออเออไม่ได้หายใจช่วงนั้น
โอ้ ไม่แต่มันก็ต้องมีโครงนิดนึงนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ่า
ไม่งั้นก็ทำ
อ่าฮะ
ครับผม
ไม่ได้ครับอ่ะเริ่มต้นไงนะเต้
อืม
ก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำกันจริงๆนะฮะเพราะ
ครับ
อืม
ว่าเราเราเล่นฟิตเนสนะฮะเราก็ต้อง
ใช่
อืม
คุมอาหาร เรา
อืม
ค่ะ
คุมไปคุมมาจนแบบเฮ้ยเรามาทำอาหารเพื่อสุขภาพอาหารกล้ามเลยดีกว่า
เลยไหม
เพราะว่าเพราะว่าผมกินไม่เหมือนคนอื่นนะพี่
อืม
ใช่
ฮะ
ผมเล่นเวทเสร็จกับเต้เนี่ย
ครับ เราต้องไปหาที่ทานหา
ก็ต้องไปตะเวนว่าเฮ้ย
อืม
ร้านไหนมีข้าวกล้องร้านไหนใช้น้ำมันมะกอกร้านไหนไก่
ใช่ ใช่
เออ
โซเดียมที่เขา
ใช่ครับ
กลายเป็นอย่างนั้นไป
อืมอืม
เป็นไก่
เราต้อง
อืม
แล้ว
กริลที่ไม่ได้เอาไปทอดกระทะให้มันให้ผมต้องรับน้ำมันที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรอย่างเงี้ยคือเรา
อ่า อืม
ต้องต้องรู้แล้ว
ตะเวน
ใช่ครับ
แรกๆคงอาจจะลำบากหน่อย
อืม
ใช่
กว่าจะปรับได้กว่าจะแบบ get ว่าเฮ้ยอัน
ในการที่จะเสาะหาได้
เมื่อก่อนเราก็กินนี่นะ
ไหนได้
เค เอฟ ซี Chester ซึ่งเขาก็ดีของเขาอะนะแต่ว่ามันมันอาจจะไม่คลีนร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเราที่เราดูดู
ถ้าสำหรับการดูแลตัวเอง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
ครับผมก็เลย
อ่าฮะ
ม
ตัดสินใจ ทำเลยดีกว่าเพราะอย่างน้อย
มาเลย
ใช่
เราก็ได้ทานเอง
อืม
ใช่ใช่
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกครู่หนึ่งนะครับฟังข่าวต้นชั่วโมงและกลับมาคุยกับสองหนุ่มนี้ต่อนะครับรวมถึงเมนูอาหารมากมายที่เขาขนมาในรายการในวันนี้นะครับ
ค่ะ เต็มโต๊ะ
<laughs>
Muscle Meals Thailand นะครับวันวันนี้เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดยสาหร่ายฮาวายอิสนใจสั่งซื้อสาหร่ายสไปรูริน่าในราคากระปุกละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่พิเศษโทรสั่งซื้อตอนนี้สองกระปุกแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกในราคาโปรโมชั่น สองพันสี่ร้อย บาทสนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สาม ถึง สามห้า เพื่อสุขภาพที่ดีและสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์
The cure, you can rest your mind assured that I'll be loving you always. As no